สวัสดีค่ะพบกับการประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากทางเทศบาลเมืองตะพานหินจากเสียงตามสายมาในรูปแบบคลิปวิดีโอเพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการรับทราบข้อมูลข่าวสารจากทางเทศบาล และในวันนี้เราก็มีข่าวสารมาแจ้งให้ทุกท่านทราบหลายข่าวด้วยกันเชิญติดตามได้เลยค่ะ ข่าวจากเทศบาลเมืองตะพานหินเรื่องขอเชิญเข้าร่วมการประชาคม โดยเทศบาลเมืองตะพานหินจะดำเนินการประชาคมเพื่อเพิ่มเติมแผนพัฒนาเทศบาลเมืองตะพานหินในวันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ในเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองตะพานหินชั้น 2 ค่ะเทศบาลเมืองตะพานหินจึงขอเชิญทุกท่านได้เข้าร่วมการประชาคมเพื่อร่วมพิจารณาแสดงความคิดเห็นและเสนอปัญหาความต้องการเกี่ยวกับโครงการที่เทศบาลเมืองตะพานหินเพิ่มเติมในแผนพัฒนาเทศบาลเมืองตะพานหินพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ในวันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ในเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองตะพานหินชั้น 2 โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ประกาศเทศบาลเมืองตะพานหินเรื่องรับสมัครบุคคลเพื่อการสรรหาและการเลือกสรรเป็นพนักงานจ้าง โดยเทศบาลเมืองตะพานหินมีความประสงค์จะรับสมัครบุคคลเพื่อจัดจ้างเป็นพนักงานจ้างประเภทพนักงานจ้างทั่วไป ในตำแหน่งภารโรงกองการศึกษา โดยเปิดรับจำนวน1อัตราค่ะ ขอให้ผู้ประสงค์จะสมัครเข้ารับการเลือกสรรติดต่อสอบถามขอใบสมัครและขอทราบรายละเอียดและยื่นใบสมัครได้ที่งานการเจ้าหน้าที่ฝ่ายอำนวยการสำนักปลัดเทศบาลเทศบาลเมืองตะพานหินทั้งนี้ในระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 2 มีนาคม 2566 ในเวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.เว้นวันหยุดราชการค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน โดยเทศบาลเมืองตะพานหินร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิจิตรกำหนดจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานทุกครัวเรือนประจำปี 2566 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนให้ดีขึ้นโดยทางเทศบาลก็ได้แต่งตั้งอาสาสมัครจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานในชุมชนทั้ง 16 ชุมชนเพื่อเข้าจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานให้มีความถูกต้องครบถ้วน เทศบาลเมืองตะพานหินจึงขอความร่วมมือประชาชนในเขตเทศบาลทุกครัวเรือน โปรดให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่อาสาสมัคร โดยทางอาสาสมัครก็จะเข้าไปจัดเก็บข้อมูลจปท.ในระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้ อันหนึ่งสำหรับข้อมูลด้านรายได้นั้น ก็จะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีแต่อย่างใด แต่จะนำไปใช้เพื่อวางแผนแก้ไขปัญหา ในเรื่องการประกอบอาชีพ และการมีงานทำของประชาชนเท่านั้นค่ะ ข่าวจากเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องการพ่นสารเคมีเพื่อกำจัดยุงลายระยะตัวเต็มวัย โดยเทศบาลเมืองตะพานหินจะดำเนินการพ่นสารเคมี ชนิดละอองฝอย ULV และชนิดหมอกควัน เพื่อเป็นการป้องกันควบคุมกำจัดยุงลายซึ่งเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออกในชุมชนต่างๆ ทั้ง 16 ชุมชนค่ะ ในเวลา 5 นาฬิกาก็จะทำการพ่นสารเคมีชนิดละอองฝอย และในเวลา 13 นาฬิกาพ่นสารเคมีชนิดหมอกควันค่ะ สำหรับกำหนดการปฏิบัติงานพ่นสารเคมีกำจัดยุงลายก็มีดังนี้ ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์พ่นยางกำจัดยุงให้กับชาวชุมชนพร้อมใจ ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์พ่นยางกำจัดยุงให้กับชาวชุมชนตลาดตะพานหิน วันที่ 20 กุมภาพันธ์พ่นยางกำจัดยุงให้กับชาวชุมชนพฤกษวรรณโชติการาม วันที่ 21 กุมภาพันธ์พ่นยางกำจัดยุงให้กับชาวชุมชนเทศบาล 1 วันที่ 22 กุมภาพันธ์พ่นยางกำจัดยุงให้กับชาวชุมชนแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง วันที่ 23 กุมภาพันธ์พ่นยางกำจัดยุงให้กับชาวชุมชนสิริวัฒน์วันที่ 24 กุมภาพันธ์พ่นยางกำจัดยุงให้กับชาวชุมชนเทวประสาทและในวันที่ 27 กุมภาพันธ์พ่นยางกำจัดยุงให้กับชาวชุมชนหัวดานค่ะ ดังนั้นเพื่อการดำเนินการเป็นไปอย่างทั่วถึงและเกิดประสิทธิภาพในการควบคุมและกำจัดยุงลายระยะตัวเต็มวัยจึงขอความร่วมมือท่านดังนี้ 1. ให้เก็บสิ่งของเครื่องใช้ในครัวเรือน อาหารและเสื้อผ้าให้มิดชิด 2. เปิดประตูหน้าต่างทุกบานเพื่อน้ำยาได้รอยเข้าไปอย่างทั่วถึงทุกห้อง และ 3. เด็กคนชราผู้ป่วยและสัตว์เลี้ยง ให้เคลื่อนย้ายออกและกลับเข้าไปได้ใหม่หลังการพ่นยาแล้ว 30 นาทีค่ะ ประกาศโรงเรียนเทศบาล 4 เรื่องการรับสมัครนักเรียน โดยในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนเทศบาล 4 จะดำเนินการรับสมัครนักเรียน เข้าเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โดยไม่เก็บค่าเล่าเรียน ค่าแบบเรียน ค่าบำรุงห้องสมุด ค่าเรียนคอมพิวเตอร์ รับประทานอาหารกลางวันฟรี ได้เปิดรับสมัครในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รับผู้ที่เกิดในระหว่างเดือนมิถุนายน 2559 ถึงเดือนพฤษภาคม 2560 มีอายุ 7 ปีค่ะ ผู้ปกครองที่สนใจสามารถนำบุตรหลานติดต่อสมัครได้ในระหว่างวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 โดยติดต่อได้ที่ห้องธุรการ อาคารประถม 1 ชั้น 2 โรงเรียนเทศบาล 4 ทั้งนี้ผู้ที่มาสมัครและมอบตัวก่อน ก็จะได้รับการพิจารณาก่อนค่ะ ประกาศศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแสงวิทยา เรื่องการรับสมัครนักเรียน โดยในปีการศึกษา 2566 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแสงวิทยาจะดำเนินการรับสมัครนักเรียน เข้าเรียนในระดับก่อนปฐมวัย อายุ 2 ปีไม่เกิน 3 ปี โดยไม่เก็บค่าเล่าเรียนหรือสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆทั้งสิ้น ซึ่งได้แก่อุปกรณ์การเรียนการสอน เครื่องปรับอากาศ อาหารกลางวันและอาหารเสริมนม โดยคุณสมบัติของผู้สมัครนั้นในระดับชั้นปฐมวัย รับเด็กอายุ 2 ปีไม่เกิน 3 ปี โดยนับอายุตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2563 ถึงวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ผู้ปกครองที่สนใจสามารถนำบุตรหลานติดต่อสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 30 เมษายน 2566 ทั้งนี้ผู้ที่มีคุณสมบัติครบและมายื่นใบสมัครก็จะได้รับการพิจารณาก่อนค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากจังหวัดพิจิตรเรื่องการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยจังหวัดพิจิตรขอประชาสัมพันธ์การใช้ประโยชน์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีแก่ประชาชนเพื่อร่วมสนองพระราชปณิธานร่วมกันทำให้ชาวโลกอ่านออกเขียนได้โดยเห็นว่าโครงการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีนั้นเป็นโครงการที่ดำเนินการเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเจริญพระชนมายุ 36 พรรษาในปีพุทธศักราช 2534 เป็นแหล่งให้ความรู้อันทรงคุณค่าต่อสังคมเป็นศูนย์รวมแห่งสรรพวิทยาที่เด็กเยาวชนตลอดจนประชาชนทั่วไปสามารถค้นคว้าหาข้อมูลเพื่อนำไปใช้ปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมได้อย่างดียิ่ง จังหวัดพิจิตรจึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนทุกท่านได้เข้าใช้ประโยชน์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีโดยที่ตั้งของห้องสมุดประชาชนในจังหวัดพิจิตรนั้นท่านสามารถเข้าใช้บริการได้ที่อำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรหรือที่อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรก็ได้ค่ะ วัดเพชรจันทรสขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีหรืองานเทกระจาดโดยทอดณวัดเพชรจันทรสอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันอาทิตย์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 โดยในเวลา 7:39 น.ถวายพระทหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมถวายผ้าป่าในเวลา 9:39 น.พิธีบวงสรวงถวายผ้าห่มพระธาตุเจดีย์ในเวลา 10:39 น.พิธีเทปูนหล่อพระ5องค์ในเวลา 12:39 น.ถวายข้าวสารวัดต่างๆจำนวน 29 วัดค่ะ โดยท่านใดจะบริจาคข้าวสารอาหารแห้งก็สามารถบริจาคได้ที่ร้านป๊อปโมบายหรือที่ร้านสยามค้าข้าวค่ะ และทางวัดเพชรจันทรสก็มีกำหนดการบวชชีพราหมณ์แบบไม่โกนผมในระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่มีข่าวสารต้องการให้เทศบาลเมืองตะพานหินประชาสัมพันธ์สามารถส่งตรงได้ที่งานประชาสัมพันธ์ชั้น 2 หรือติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 056-619-927 หรือทุกแพลตฟอร์มของเทศบาลไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Line YouTube หรือ TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะและกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ